สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณโซดาน้ำได้โพสต์ไว้อย่างน่าสนใจมากๆดังนี้ สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นเหมือนที่คิด ตามที่ได้มีสมาชิกบางท่านได้ตั้งข้อสังเกตว่า เพราะเหตุใดลุงกับป้าจึงไม่ดำเนินการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทกับใครบางคน โดยได้แสดงความเห็นในทำนองที่ว่า ลุงกับป้าอาจจะรู้เห็นเป็นใจกับเขา เพื่อจะทำคอนเทนต์ ผมคิดว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเลยนะครับ เพราะสิ่งที่ท่านได้เข้าใจอาจไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ ในสถานการณ์ณขณะนี้ เอฟ ซี ของลุงกับป้าต้องการความสามัคคีเป็นอย่างมาก เนื่องจากถูกฝ่ายตรงข้ามระดมกล่าวหาโจมตีทุกรูปแบบ ดังนั้นเรื่องที่สมาชิกบางท่านได้เปิดประเด็นนี้ขึ้นมา จึงควรจะปล่อยให้อยู่ในดุลพินิจของทีมทนายความ เพราะทนายความคือผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายโดยตรง ท่านย่อมจะต้องรู้เรื่องกฎหมายมากกว่าชาวบ้านอย่างเราๆ ว่าการฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทนั้น ผู้ที่จะถูกดำเนินการฟ้องร้อง จะต้องมีการกระทำที่เข้ากับเงื่อนไขอะไรบ้าง ถ้าจะถามความเห็นจากผม ผมก็จะพูดตามความเข้าใจแบบชาวบ้านคนหนึ่งว่า สมมุติว่ามีบุคคลผู้หนึ่งพูดหมิ่นประมาท โดยระบุชื่อนายเขียวหรือนายแดง แต่ถ้าเราชื่อนายขาวก็ไม่เข้าเงื่อนไข ทั้งทั้งที่เมื่อฟังดูก็จะรู้ว่าหมายถึงเรา แต่ในแง่มุมของกฎหมาย มันยังมีอะไรที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้น ดังนั้นตัวอย่างที่ยกมานี้จึงยังไม่ถือว่าเข้าเงื่อนไข เพราะเรื่องที่เขาพูดไม่ได้ระบุถึงเราโดยตรง และแม้ว่าจะดำเนินการฟ้องร้องบุคคลผู้นั้น ก็เท่ากับต้องเสียทั้งเวลาและเงินทองไปเปล่าๆ แต่ถ้าเขาเผลอหลุดพูดชื่อของเราออกมาสักครั้งหนึ่ง การฟ้องร้องจึงน่าจะมีผลผูกพันทางด้านกฎหมาย ตามความคิดเห็นโดยส่วนตัวของผม ผมเชื่อว่าลุงกับป้าจะต้องดำเนินการฟ้องแน่ แต่อาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่กำลังติดพันกับคดีหลักอยู่นี้ จึงอยากจะให้ เอฟ ซี ที่กำลังรู้สึกสับสน กังวล คลางแคลงใจ จงมั่นใจ ในตัวของผู้ที่ท่านได้ให้ความเมตตามาเนิ่นนาน ซึ่งผมมั่นใจว่าเขาทั้งคู่จะไม่ทำให้ทุกท่านต้องผิดหวัง แต่ถ้าผู้ที่ตั้งข้อสงสัยมั่นใจว่าต้องเป็นเช่นนั้นแน่ๆ ผมก็จะขออนุญาตพูดอย่างมั่นใจเช่นกันว่า ท่านอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามที่จงใจเข้ามาสร้างความแตกแยก ท่านจะทำใจยอมรับคำกล่าวหาของผมได้หรือไม่ สำหรับสาระสำคัญที่ผมจะหยิบยกมาพูดถึงก็คือ ลุงกับป้าไม่อยู่ในสถานะที่จะทำอะไรแผลงๆเช่นนั้นได้ เนื่องจากในขณะนี้ทั้งคู่ต่างก็ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าคนตายที่มีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต แล้วจะไปสร้างคอนเทนต์โดยการให้คนอื่นมากล่าวหาตนเอง เพื่อให้คนหลงเชื่อและเข้าใจว่าเป็นฆาตกรไปเพื่ออะไร ซึ่งนั่นก็ไม่ต่างอะไรกับการขุดหลุมเพื่อจะฝังตัวเอง จึงนับว่าเป็นการตั้งข้อสงสัยที่ไม่น่าจะสมเหตุสมผลเท่าใดนัก จึงขอความกรุณาอย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือตัดสิน เพราะการด่วนตัดสินคือลักษณะเฉพาะตัวของฝ่ายตรงข้าม ซึ่ง เอฟ ซี ของลุงกับป้าไม่ใช่คนแบบนั้น